โอ้ย ดี แล่นตามเส้นทางหมายเลข ที่ไปพุ้นละ จันทบุรีพุ้นละ เดี๋ยวอยู่แถวระยองนี่ก่อน หมายเลขหยังน้อ ลืมอีกละ มุ่งหน้าจากพัทยาที่ไประยอง แต่ว่าออกมาทางเลี่ยงเมือง ออกทางเลี่ยงเมือง หมายเลข 36 เส้นทางหมายเลข 36 เส้นทางหมายเลข 36 นี่ มันจะมีจุดดีบ่อนว่า จากอันนั้นพัทยามาหา จากอันบางละมุงเข้าไปมาหาระยองนี่ ถือว่าเลขที่ 36 นี่เป็นเส้นทางที่ว่าทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 36 แต่ว่าบ่มีไฟแดงจักบ่อนเลย บ่ได้จอดไฟแดงจักบ่อน เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดได้มาตรฐาน บ่มีสี่แยกก็ถือว่ายก เฮ็ดถนนยกระดับขึ้นจั่งซี้ละ ยกขึ้นเนาะ ยกขึ้นแล้วก็ถือว่าบ่ได้จอดไฟแดงแล้ว คันผู้ใดสิไประยอง ออกจากอันพัทยามาสิไประยองจากทางด่วนเนาะ บ่จำเป็นแล่นทางด่วนก็ได้ คันสิไป Chanthaburi หั่น คันไปในเมืองระยองหั่นแล่นทางด่วนอยู่ สิไป Chanthaburi หั่นบ่ต้องไปแล่นทางด่วนเนาะ ทางด่วนอันพัทยาระยองหั่นน่ะ ออกมาถนนเลขที่ 36 นี่โลด เลขที่ 36 นี่มันจะแม่นทางหลวงแห่งชาติเนาะ บ่ได้เสียเงิน แต่ไฟแดงบ่มี แล่นไปได้ตลอด มันค่อยว่าเวลา ถือว่าเวลาบ่เสียหั้นน่ะ ส่วนหลายมันเสียเวลานำจอดไฟแดงหั้นแหละ ว่าทางด่วนถ้าเสียเวลานำมันถ้าเอาบัตรจ่ายเงินหั้น อันนี้นี่บ่ได้เสียเวลาหยังเลย ออกจากบางละมุงมา นี่ก็สบายสบาย แล่นรถก็สบาย หนทางก็หกเลนพุ้น แล่นสะดวกสบาย ก็บ่แม่นสิแล่นไวดอก เขาก็บ่ให้แล่นเกิน 120 เด้ 110 บ่ หรือจั่งใดบุนี่แหละ บ่ให้แล่นเกิน 120 คันสามเลนนี่ บ่ให้แล่นเกิน 120 ให้แล่นได้ประมาณ 100 110 แล้วก็ มันก็มีรถเทรลเลอร์แล่นหลายอยู่เพราะว่าเขาแก้เครื่องแก้ของ ส่งหากันระหว่าง Chanthaburi ระยองนี่พัทยาเข้าไปกรุงเทพมหานครพู้นแหละ ส่วนหลายเขาส่งระหว่างแหลมฉบังนี่ หากันหั้นนะ รถเขาก็เลยมาใช้เส้นทางตัวนี้รถเทรลเลอร์แก้เครื่องแก้ของ นั้น แล้วดีมันว่ามันบ่มีไฟแดง นี่ เน้นไปติ๊กๆ Chanthaburi Chanthaburi เลย100 กว่ากิโลคือดอนแหละ บ่ฮอด100บ่หรือว่า 70-80 กิโลอยู่เลย โอ้ยไฟแดงทางแล่น ไปขวานี่เป็นไปมาบตาพุดเนาะ ไปซ้ายไปอำเภอพัฒนานิคม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป
นอนแต่เทื่อเขาบ่ผ่าปิดปากไอก็เลย บ่อ้าปาก โอ้ย ปากซ้ำหามเลย รัก โอ้ย
เหี่ยวหวะ โอเค
นะ บับ ลองจอดพัก ค่ะ นอกกันเลย โน่นหินนี่โอ้ มันสิเป็นบ่อนท่องเที่ยว ตั้งยกหินมาใส่โอ้ค่าเฮ็ดบ่แม่น
ทั้งลงทุนนะ
รถเครนรถหยังจ้างยกมาแล้ว ดินโตหน้าทำพระหน้าดินบ่เนี่ย ให้เป็นบ่อนท่องเที่ยวพอดีมีโงนของโงนหิน แล้วผู้เป็นเจ้าของสมัยโมงจัก สัมปทาน จักเฮ็ด
ไปห้องน้ำคนเด้อ
หน่อสลีเนาะ สลีหนึ่งวะ สลีต้ม